อีกะเหมาะขนาดกาแฟลำลำ
กูจะไปไหน
สวัสดีครับผมปู่จันลองใหม่วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวในชุมชนของชาติพันธุ์ในจังหวัดเชียงราย บ้านแม่มอนตำบลห้วยชมพูอำเภอเมืองเชียงรายซึ่งเป็นชุมชนของชาติพันธุ์อาข่า อาหารชาติพันธุ์ที่นี่ก็มีลาบรากหอมชู ขึ้นมาแล้วนะครับเต็มโต๊ะสำหรับอาหารชาติพันธุ์พี่น้องชาวอาข่า
อันนี้คือเป็นเมนูหลักครับเป็นลาบหอมชูครับ
และอันนี้เป็นน้ำน้ำพริกใช่ไหมฮะ
อันนี้น้ำพริกครับน้ำพริกถั่ว
อ๋อ
เป็นมะเขือครับ
อืม ชาติพันธุ์อาข่ามีชุดเครื่องแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นสวยงามและมีลวดลายที่ไม่เหมือนใคร ธรรมชาติที่สวยงามโอบล้อมไปด้วยป่าเขาและนี่คือมหัศจรรย์ชาติพันธุ์สีสันแห่งล้านนาเชียงราย